ใบ้คำทำท่า ไม่อยากเจอดันเจอซะนั้นเขาถึงว่าเกลียดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นนะครับอ้าวเชิญด้านหน้าเลยครับพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว30วินาทีจับเวลา
เออ อันที่มันลอยน้ำอ่ะลอยน้ำ
เรือ
มีคำว่าเรือครับ
ที่มัน
ที่มันอะไร
แบบว่าใหญ่ๆอ่ะมีใบพัดลมด้วยอ่ะ แบบว่ามีความสุขมีความสุขอย่างเงี้ยมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
บิน
ไม่ใช่ที่ ที่มันเป็นแบบมีความสุขแบบว่าอยู่แบบมี
2 1หมดเวลาแล้วครับ
โอ้โห
โห
ใกล้แล้วมีความสุขนี่แหละมีความสุขก็คือคำว่าสำราญนะครับ
เรือสำรา ญ
คำเฉลยของเราก็คือเรือสำราญนะครับเชิญประจำที่ครับผมเรือสำราญคืออะไรเรือสำราญนะครับก็คือเรือลำใหญ่ๆนะครับที่หลายครั้งเนี่ยเวลาเขาจะไปเที่ยวกันเนี่ยเขาจะเดินทางล่องทะเลโดยใช้เรือสำราญคือจะมีโอ้โหสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะครับบนเรือเรียกว่าขึ้นเรือลำนี้แล้วสำราญอย่างแน่นอนนะครับ
เรือสำราญ